สวัสดีครับ เวลาเราเขียนงานวิชาการเนี่ย มันจะมีอยู่part หนึ่งที่แบบโห หลายคนบอกเลยว่ายากที่สุดแล้ว วันนี้แหละครับ เราจะมาทำความรู้จักกับคู่คิด AI ตัวหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย มันคืออะไร ไปดูกันครับ เคยเป็นกันไหมครับ คือแบบทำวิจัยมาตั้งนาน พอมาถึงบทสุดท้าย กลับไปต่อไม่เป็นซะงั้น ติดแหงกอยู่ตรงบทที่เรียกว่า Discussion หรือบทอภิปรายผลเนี่ยแหละครับ บอกเลยว่าปัญหานี้นักวิจัยเจอกันเยอะมาก ใช่เลยครับ บทอภิปรายผลหรือ Discussion Section เนี่ยแหละตัวดีเลย คือมันถูกมองว่าเป็นส่วนที่ท้าทายที่สุดละมั้งในการทำวิจัยทั้งหมด ว่าแต่ทำไมมันถึงยากขนาดนั้นล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน คือความยากของมันเนี่ย มันไม่ใช่แค่การเอาผลที่ได้มาสรุปสรุปให้ฟังนะ แต่มันลึกกว่านั้นเยอะเลยครับ มันคือการต้องตีความผลพวกนั้นแบบลึกๆเลยนะว่า มันหมายความว่ายังไงกันแน่ แล้วต้องไปเชื่อมโยงกับงานเก่าๆ ให้ได้แบบมีเหตุมีผลด้วย และสุดท้ายนะ ต้องเล่าเรื่องทั้งหมดออกมาให้ได้ เพื่อตอบคำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ So what? แล้วไงต่อ งานวิจัยนี้มันสำคัญยังไง ดังนั้นเห็นไหมครับว่าประเด็นหลักๆ เลยก็คือ เป้าหมายของบทเนี้ยมันไม่ใช่แค่การสรุปผลเฉยๆ แต่มันคือการก้าวกระโดดทางความคิดเลยนะ ไปสู่สิ่งที่เรียกว่าการตีความเชิงลึก ซึ่งไอ้จุดนี้แหละครับ ที่นักวิจัยหลาย ๆ คนบอกว่ายาก แล้วพอมีปัญหาที่ท้าทายแบบนี้ขึ้นมา แน่นอนครับ มันก็เลยมีคนคิดค้นเครื่องมือใหม่ขึ้นมา เพื่อมาเป็นผู้ช่วยเราในเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย และนี่ก็คือ Research Discuss Assist GPT ครับ มันคือโมเดล AI ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาโดย GRAD Passion เลยนะ ออกแบบมาเพื่อช่วยเขียนบท Discussion โดยเฉพาะเลยครับสำหรับงานวิจัยที่เล็งจะตีพิมพ์ในวารสารระดับท็อปๆอย่าง Q1 Q2 นี่คือเป้าหมายหลักของเขาเลย เขามีสโลแกนที่เจ๋งมากเลยนะ คือเพื่อนคู่คิดที่เขียน Discussion ฟังเรารู้สึกดีใช่ไหมครับ มันบอกเราเลยว่า เฮ้ย นี่ไม่ใช่แค่โปรแกรมที่แบบพิมพ์ข้อความออกมาทื่อๆนะ แต่มันเป็นเหมือน partner ที่มานั่งคิด นั่งวิเคราะห์ไปกับเราเลย โอเค งั้นเรามาเจาะลึกกันดีกว่า ว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันทำอะไรได้บ้าง แล้วทำไมถึงบอกว่ามันเป็นได้มากกว่าเครื่องมือสรุปผลธรรมดาธรรมดา อ่ะ ลองนึกภาพตามกันนะ ปกติเราอาจจะเขียนแค่ว่าผลวิจัยนี้มีนัยสำคัญทางสถิติ จบ แต่เจ้าเครื่องมือตัวนี้จะช่วยพาเราไปไกลกว่านั้นอีกครับ มันจะช่วยอธิบายความหมายเชิงกลไกที่ซ่อนอยู่ข้างหลังด้วย หรือแทนที่เราจะแค่ list ว่ามีงานวิจัยเก่าของใครบ้าง มันจะช่วยเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันแบบเป็นเหตุเป็นผลเลย คือมันเปลี่ยนจากการรายงานผล ไปการสร้างเรื่องราวที่ตอบคำถาม แล้วไงต่อได้แบบคมกริบเลย เพราะฉะนั้นความสามารถหลักๆ ของมันก็จะครอบคลุมตั้งแต่การตีความผลลัพธ์ การเอาไปเชื่อมกับความรู้เก่าๆ การสังเคราะห์ข้อมูลขึ้นมาเป็น insight ใหม่ๆเลยนะ และยังไม่พอยังช่วยวางโครงสร้างส่วนอื่นๆ ให้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นข้อจำกัดของงานวิจัย หรือว่าแนวทางที่เราจะไปทำต่อในอนาคต คือครบเครื่องมาก และที่พีคไปกว่านั้นก็คือ ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันสร้างเป็น draft แรกแบบสมบูรณ์บวม ได้ภายใน 5 นาทีเท่านั้น โห แค่ 5 นาทีเองนะ ประหยัดเวลาไปได้แบบมหาศาลเลย ถึงแม้ฟังก์ชันมันจะดูเทพดูซับซ้อนขนาดนี้ใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมว่าขั้นตอนการใช้งานน่ะง่ายมาก ถูกออกแบบมาให้ตรงไปตรงมาสุดๆเลย วิธีการทำงานของมันจะเป็นเหมือนการทำงานร่วมกันครับ คืออย่างแรกเลยนะ เราก็แค่ใส่ข้อมูลสำคัญสำคัญของเราเข้าไป 4 อย่าง พอใส่เข้าไปปุ๊บ AI ก็จะสร้างโครงร่างหรือ skeleton ของบท Discussion ทั้งหมด ส่งกลับมาให้เราดูก่อน ซึ่งตรงนี้แหละครับคือจุดที่เจ๋งมาก เพราะเราจะได้เช็คก่อนเลยว่าทิศทางของเรื่องมันโอเคไหม ถ้าเราดูแล้วว่า เออ โครงร่างนี้แหละใช่เลย เราก็แค่พิมพ์คำว่า approve กลับไป แค่นั้นเลยครับ จากนั้น AI ก็จะจัดการเขียนฉบับเต็มออกมาให้เราไปทำงานต่อได้ทันที แล้วคำถามคือ เครื่องมือนี้มันเหมาะกับใครบ้างล่ะ กลุ่มแรกเลยนะ ก็คือนักศึกษาปโทปเอก หรือนักวิจัยที่แบบรู้สึกตันน่ะ เขียนบท Discussion แล้วไปต่อไม่ถูก หรือเขียนแล้วมันไม่smooth เท่าไหร่ อีกกลุ่มหนึ่งก็คืออาจารย์ที่ปรึกษาเลยครับ ที่อยากได้เครื่องมือมาช่วยตรวจงานของนักศึกษาให้มันเร็วขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น และก็แน่นอน นักวิจัยทุกคนที่อยากจะอัปเกรดงานเขียนของตัวเองให้มันคมขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง สรุปง่ายๆก็คือ เราสามารถมองเจ้าเครื่องมือนี้เป็นเหมือนคู่คิดในการทำวิจัยได้จริง ๆ เลยครับ อ๋อ แล้วก็มีข้อมูลจากแหล่งที่มาเขาบอกด้วยนะว่า ในช่วงแรกเนี่ย เขาเปิดรับแบบจำกัดมากๆเลย แค่2สิทธิ์เท่านั้นเอง ซึ่งก็ทำให้เห็นเลยว่าบริการในช่วงเริ่มต้นนี่มันค่อนข้างจะพิเศษมากๆ และนี่แหละครับ คือภาพที่ชัดที่สุดเลย มันไม่ใช่แค่เครื่องมือธรรมดาธรรมดา แต่มันคือโค้ชงานวิจัยส่วนตัว ที่จะมาคอยช่วยไกด์ช่วยยกระดับความคิดของเราให้มันเฉียบคมขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลย และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามที่น่าคิดเอาไว้ครับว่า ถ้าวันนี้ AI สามารถเข้ามาเป็นเพื่อนคู่คิดในกระบวนการที่ซับซ้อนที่สุด อย่างการทำวิจัยได้แล้วเนี่ย แล้วก้าวต่อไปของวงการวิชาการล่ะ จะเป็นยังไงต่อไป โอ้โห เป็นอะไรที่น่าติดตามมาก ๆ เลยครับ